สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสาวลักษณ์ พูลมีหรือครูเกตนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ แผนกวิชาคหกรรมศาสตร์ วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาเล่าถึงปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ และวางแผนจัดการเรียนการสอนค่ะ ซึ่งรายวิชานี้นะคะ อยู่ในประเภทวิชาคหกรรมศาสตร์ ระดับชั้น ปวช วิชาที่นำมาจัดในครั้งนี้ค่ะ ก็คือวิชางานใบตอง เรื่องการพับกลีบผีเสื้อ ระยะเวลาที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในแต่ละครั้งนะคะ ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติอยู่ที่ ห้า ชั่วโมงค่ะ นักเรียนที่อยู่ในวิดีทัศน์บันทึกการสอนในครั้งนี้นะคะ เป็นนักเรียนระดับชั้น ปวช ปีที่ สาม ค่ะ เป็นนักเรียนเพียงกลุ่มเดียวของแผนกวิชาคหกรรมศาสตร์นะคะ จำนวนทั้งสิ้น สิบสอง คนค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะจะมีทักษะอยู่ในระดับปานกลางและค่อนข้างดีอยู่ครึ่งหนึ่งค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะคะ จะเป็นระดับพอใช้และค่อนข้างอ่อนอยู่อีกสองคนค่ะ สืบเนื่องมาจากครูเกตนะคะ ได้รับมอบหมายให้ทำการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับงานใบตองเนี่ยมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว ก็มักจะพบปัญหานะคะว่านักเรียนน่ะมีปัญหาเกี่ยวกับการพับกลีบผีเสื้อค่ะ โดยเฉพาะการดุนตัว เมื่อเวลานักเรียนพับแล้วดุนตัวขึ้นไปนะคะ ปัญหาที่พบก็คือตัวไม่เท่ากันค่ะ ตัวเบี้ยว ตัวเอียง ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวบี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อเวลานำมา เย็บต่อกันหรือสอดกันแล้วเย็บเนี่ยนะคะ มันก็เกิดความไม่สวยงามค่ะ นอกจากไม่สวยงามแล้ว เมื่อตัวไม่เท่ากันมันก็ทำให้กลีบเนี่ยหลุดออกมาด้วยนะคะ เราก็เลยคิดว่าตรงนี้มันมีปัญหาแล้ว แล้วเราจะแก้ยังไงนะคะ ขั้นแรกเลยค่ะครูเกตก็คิดว่าอืมเราต้องสอบถามก่อนนะว่าครูท่านอื่นน่ะท่านสอนยังไง แล้วก็ไปเปิดตำราค่ะ จากอาจารย์หลายๆท่านนะคะ แล้วก็ดูวิธีการเนี่ย มันก็เป็นวิธีการเดียวกันกับที่เราใช้สอนเด็กอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ประเด็นมันคืออยู่ตรงไหนนะคะ จุดที่เกิดปัญหามันคือตรงไหน ทำไมมันถึงพับไม่เท่ากันนะคะ ก็คือเด็กเนี่ยจะมีทักษะในการดุลเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็สามารถดูซ้ายดูขวาการดุลแล้วก็กะเกณฑ์ของตัวเองได้ดี แต่ว่าบางคนอ่ะไม่นะคะ เขาดุลแล้วบางทีมันก็หลุดไปนะคะ ทำให้เด็กเกิดการท้อแท้ในการเรียนนะคะ เราก็เลยมานั่งคิดค่ะ ซึ่งครูเกตเนี่ยก่อนที่จะทำการสอนก็จะมีทบทวนนะคะ ทบทวนความรู้แล้วก็เตรียมการสอนก่อน ก็จะมีการฉีกใบตองนะคะมา แล้วก็มานั่งพับค่ะ แล้วก็คิดไปด้วยนะคะว่า เอ๊ะ ปัญหามันเกิดตรงไหน ถ้าเราพับวิธีอื่นมันจะเป็นไหมนะคะ เราก็ลองพับหลายๆวิธีหลายๆสเต็ปไป จนพับไปเรื่อยๆค่ะ พับเยอะพับบ่อยนะคะ จนมีความรู้สึกว่า อ๋อ เราก็มาเจอวิธีการหนึ่งค่ะ ซึ่ง มันสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะ จากเดิมเนี่ยที่เราพับซ้ายพับขวาแล้วก็ดุนดันอะไรเนี่ยนะคะ เราก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากการดุนนะคะ ดุนตัวให้มันนูนขึ้นเนี่ย เปลี่ยนเป็นวิธีการพับค่ะ ซึ่งจะเป็นการพัฒนากลีบนะคะ จากเดิมวิธีการขึ้นต้นเนี่ยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนขั้นตอนดุนเนี่ยเราจะไม่ดุนละ เราก็จะพับนะคะ เปลี่ยนวิธีการพับ เพิ่มอีกสองขั้นตอนค่ะ เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ แล้วเราก็คิดว่าถ้าเอาวิธีการนี้ไปสอนเด็กเนี่ย ก็น่าจะได้ผลดีในการแก้ปัญหาตัวไม่เท่ากันนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องไปสอนเด็กแล้วค่ะ เราก็มีความรู้เดิมอยู่ว่าเด็กเนี่ยมีทักษะการพับแบบเดิมนะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะ ในเมื่อ เด็กเนี่ย ยังเรียนออนไลน์อยู่ แต่ก็เป็นโชคดีนะคะของครูเกตที่ตอนช่วงนั้นน่ะ เอ่อ โรงเรียนนะคะ วิทยาลัยเนี่ยได้มีเปิดโอกาสให้เด็กกลับเข้ามาเรียน onsite ค่ะ ครูเกตก็เลยถือ เอ่อ ช่วงเวลานั้นพอดีนะคะ ทำการสอนเด็กนักเรียนด้วยวิธีการแบบนี้ค่ะ มาเด็กโชคดีที่ก็ได้กลับเข้ามานะคะ พอคราวนี้เราเข้ามาถึงแล้วนะคะ เด็กกลับเข้ามาแต่เราก็ยังใกล้ชิดเด็กเหมือนเดิมไม่ได้ ครูก็ใช้วิธีการใช้สื่อแบบเบสิกเลยค่ะ เพื่อให้เด็กเห็นชัด และใจหนึ่งก็คือคิดว่าถ้าเด็กกลับเข้ามาไม่ครบนะคะ เด็กที่เอ่อ เรียนออนไลน์อยู่เราก็จะตั้งกล้องใช่ไหมคะ เด็กที่อยู่ที่บ้านอยู่เราก็จะตั้งกล้อง แล้วก็ทำไงให้เด็กเห็นทั้งสองกลุ่ม เห็นวิธีการพับของเราที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ทั้งสองกลุ่ม ก็เลยได้เป็นสื่อมาว่า เออ พื้นฐานเลยนะ เบสิก ทำสื่อชิ้นใหญ่ๆนะคะ สอน step การพับให้ชัดเจน แล้วเด็กก็เอ่อเห็นชัดนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ ถึงมันจะไม่ใช่วิธีที่แบบเป็นเทคโนโลยีอะไรมากมาย แต่ว่าสามารถนำมาใช้ได้อย่างเหมาะสม แล้วก็เด็ก เอ่อ เรียนรู้ได้เห็นได้ชัดเจนด้วยค่ะ ซึ่งผลจากการจัดการเรียนรู้ตรงนั้นนะคะ ก็ปรากฏว่าวิธีการดังกล่าวนะคะ สามารถทำให้เด็กเนี่ยพับได้ สม่ำเสมอขึ้นนะคะ ตัวเท่ากันมากขึ้น เมื่อเวลานำมาเย็บต่อกันเนี่ย มันสวยงามนะคะ มากขึ้น เมื่อเด็กเห็นชิ้นงานของตัวเองที่มันดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะคะ เด็กก็เกิดความภาคภูมิใจในฝีมือของตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็มีกำลังใจในการทำ ก็จะมีบางกลุ่มที่แบบ โอ้ ของหนูยังไม่ดีตรงนี้นะ ขอทำใหม่ ขอทำเพิ่มนะคะ เพื่อแบบว่าขอปรับปรุงให้คะแนนของตัวเองดีมากขึ้นนะคะ ส่วนประเด็นท้าทายนะคะ ที่ครูเกตทำไว้ก็คือ เมื่อเด็กทำชิ้นงานเป็นชิ้นงานใบตองที่เป็นชิ้นใบตองจริงแล้วเนี่ย ครูเกตก็อยากให้เด็กเนี่ยทำเป็นชิ้นงานแห้งหรือชิ้นงานจำลองเลียนแบบได้ด้วยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ในการใช้งานในปัจจุบันของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชหรืออะไรก็ตามที่ใช้งานจำลองงานใบตองเนี่ยนะคะ จะนิยมใช้ของแห้งนะคะ มากมากมากขึ้น ซึ่งของแห้งกับของสดเนี่ยจะต้องใช้ทักษะหรือว่า ชิ้นงานที่ต่างกัน ใบตองนะคะ จะใช้วิธีการเย็บนะคะ จากเข็มแล้วก็ได้ใช่ไหมคะ ส่วนวิธีการประดิษฐ์งานจำลองเนี่ย ก็จะต้องใช้ผ้าโพลีออยล์นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการใช้ลวดเย็บกระดาษในการเย็บนะคะ งานใบตองนะคะ เวลาเย็บเราจะเย็บเป็นเส้นตรงขนาดเท่าๆกัน แล้วก็นำมาวงเป็นวงกลมใช่ไหมคะ ส่วนงานจำลองเนี่ยเราจะต้องเย็บให้มันโค้ง เพราะว่าเขาไม่มีความยืดหยุ่น เราจะต้องเย็บให้โค้งแล้วก็สม่ำเสมอ เกลี่ยให้เฉลี่ยให้เท่าๆกัน ตรงนี้ค่ะ เราก็จะมาดูว่าเด็กเนี่ยเกิด ความคิดนะคะ มีกระบวนการความคิดแก้ปัญหาหรือทักษะในการประดิษฐ์ตรงนี้อย่างไรนะคะ ซึ่งผลจากการ ที่ทำตรงนี้นะคะก็พบว่าเด็กที่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนข้างดีเนี่ยสามารถทำได้แล้วก็มีความคิดว่าการที่มันไม่ยืดหยุ่นเนี่ยเขาจะต้องเย็บแล้วก็วางกรีดอย่างไรนะคะส่วนเด็กที่อยู่ในกลุ่มปานกลางนะคะและค่อนข้างอ่อนเนี่ยก็เหมือนที่ครูคิดไว้นะคะตามศักยภาพของเขาก็คือเขายังมีปัญหาอยู่ในเรื่องการคิดกระบวนการคิดนะคะว่าการวางให้โค้งเนี่ยจะต้องวางอย่างไรแล้วถ้าเขาวางโค้งแล้วมันไม่ได้ดังใจเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะคะก็มีการคิดพูดคุยวิเคราะห์กันระหว่างครูและเด็กนะในห้องเรียนก็เกิดว่าเออตรงนี้มีการคิดและวิเคราะห์นะถามถึงปัญหานะคะครูก็จะไม่บอกวิธีการแก้หรอกค่ะแต่ครูจะถามกับเป็นไปถามกับเด็กกลับไปนะคะว่าแล้วหนูคิดถึงวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรและคำตอบนั้นนะคะเด็กก็จะเกิดความภาคภูมิใจว่าเออเขาคิดได้นะนะคะแล้วก็ผลออกมาค่ะเป็นที่น่าพอใจมีบางส่วนนะคะที่จะต้องปรับปรุงบ้างในการที่ครูเกตคิดว่าจะพัฒนาต่อไปก็คือขั้นตอนการเย็บนะคะแล้วก็ใช้กาวนะคะ ว่าเออเด็กยังขาดทักษะในการใช้กาวนะหรือเราคิดว่าเราจะพัฒนาหรือว่าใช้วิธีการอื่นแทนการใช้กาวไหมเพื่อให้ชิ้นงานมันสะอาดแล้วก็สวยงามมากขึ้นเหมาะกับการที่จะนำไปจำหน่ายต่อไปในอนาคตค่ะ ตรงนี้นะคะครูเกตก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ